สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่ดงมะเกลือนะครับมา ทำงานวันนี้มาเดินสายอ้อยนะครับก็ เตรียมมาสองม้วน นี่ นี่เดี๋ยวเรามาเดินสายน้ำหยดนะครับแล้วเดี๋ยวตามไปดูกัน ต้องรีบทำครับ น่าจะทำได้ถึงสักประมาณสิบโมงก็แดดน่าจะเปรี้ยงแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว แปลงร่างเปลี่ยนชุดทำงานแล้วครับ อันนี้เป็นการดึงสายน้ำหยดที่ใช้งานแล้วแล้วก็หยดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาตรงร่องถัดไปเพื่อที่จะประหยัดด้วยมาในส่วนของที่ยังไม่ได้หยดน้ำนะครับ เนี่ยครับก็คือ เส้นเดิมที่หยดน้ำไปแล้วนะครับลากมาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ลุยกันต่อครับ ก็ปลดหัวก๊อกจากสายเมนนะครับเพื่อที่จะ ดึงท่อไปอีกนะครับ ดึงไปใช้ท่อนใหม่ เวลาเดินตรงสายเนี่ยเท้า <laughs> ยุบยวบค่อนข้างจะกินแรง นี่แอบมานั่ง ยังทำกันอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวลุยต่อครับ เอ้ยเอาเรื่องเลยครับวันนี้ แปดโมงถึงสิบโมงเช้านะครับก็ทำงานสองชั่วโมงในการเอาสายเก่านะครับก็ลากมาในแนวร่องใหม่นะครับก็ จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า เราตัดรากนะครับพอ ขับรถตัดรากแล้วเนี่ยมันช่วงร่องก็จะเป็นดินที่มันร่วนๆแล้วเวลาเดินก็ค่อนข้างกินแรงนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยเอาใหม่เรา เดินสายก่อนแล้วค่อยตัดรากนะครับก็เรียนรู้กันไป นี่ครับก็เป็นเครื่องปั๊มเรานะครับที่สูบ น้ำขึ้นมานะครับแหล่งน้ำก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแวะไป ดงเหนือไปเอากล้วยนะครับตัดกล้วยกลับกรุงเทพด้วย ไปหาอะไรกินก่อน กินครับวันนี้ ผัดฉ่าปลาเนื้ออ่อน น่ากิน ขึ้นชื่อครับร้านนี้ กล้วยนี่ดูเครือเบอเริ่มเลยครับเนี่ยแก่จัดด้วย ไม่รู้จะเอาลงมายังไงตัดตรงไหนแม่
เอาไปบนพักขนมเนี่ย
ได้แล้วครับเครือมันเริ่มเลยสุกคาต้นด้วยเดี๋ยวเอาไป จบภารกิจครับวันนี้มาจบที่ดงเหนือนะครับมาตัดกล้วยแล้วก็เดี๋ยวเอากลับไปกรุงเทพนะครับ อากาศ ร้อนเหนือคำบรรยายเลยครับร้อนสุดๆจบด้วยไอติมดีกว่าครับ ไป กลับบ้าน